ดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz วันนี้เราเล่น Joseph พลังปาฏิหาริย์กันนะ อยู่ในด่านโบสถ์สีชาติ อันดับแรกก็ถ่ายรูปก่อน Capture เขารู้ภาพถ่ายจ้า ตอนนี้ก็เดินหาคนอยู่นะ หาไม่เจอเลย มันเขาจะแอบกันนะ ปกติเขาเล่น Joseph เขาก็จะหลบๆไปหน่อย แล้วก็หาค่อนข้างยากนะ โอ้จะเอ๋ไม่มีอ่ะ เข้าต่อจ้ะ ทำไมเราไม่เจอคนเนี่ย อ่ะ เราเจอ EI หลบอยู่นะ แต่ว่าเราจะไม่ตี เราจะแบบแกล้งๆ อ้าว น้ำหอมสวัสดีจ้า ตอนนี้เขาจะกดน้ำหอมทันไหม แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่มีไม้เล่น โดนตีแน่ โดนไปจ้าหนึ่งแผล ตี ลงจ้าหนึ่งผล เราตีแถวๆนี้ไว้ก่อนนะ อุ๊ย น้ำหอมตัวนี้ดิ้นแรงมากทุกคน หลบเลย ไม่ฉันไม่เห็น หลบ ตีมั่วแล้วสอง โดนจ้า ตีไปก่อนนะ โดนตาย ไม่เห็นไหนให้ดีกว่า เธอต้องไม่ตายดีแน่ จังหวะนี้ก็ไล่ล่ากันต่อนะ โดนจ้า Joseph พลังปาฏิหาริย์สวยๆเด้อ เหมือนอีไดจะปั่นอยู่ในโบสถ์นะทุกคน เราเห็นออร่าสีแดงๆอยู่ เหมือนเขาจะมาช่วยก่อน ก็ตีหยอกๆ แต่ไม่โดน หยอกๆ อุ๊ย เขามาช่วยนะ เราตามบล็อกกันนะ ก่อน จะสเต็ปบิงตีจ้าหนึ่งกลุ่มนานทีจะทำได้นะทุกคน ปกติคือบิงว่าวตลอดเลย ตี ตีไปก่อน เดี๋ยวกลับไปเอาน้ำหอมต่อนะ เหมือนจะล้มอยู่แถวๆโบ ผม ไว้ถ่ายรูปสักหน่อย Capture เขาแอบแซบกันในโบสถ์นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปก่อกวนการแอบแซบของเขา เขาแอบแซบฮิวกันจนหูเสียงเลย เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ ตีจ้า ตี ตีแล้วตีอีกตี แล้วก็เราหิ้วเอวาไปนะ หูขึ้นคือมีคนอยู่ในโลกภาพถ่ายตอนนี้นะ แล้วเขาจะหลบๆอยู่ผมไม่รู้ เนี่ยหัวขึ้นอีกแล้ว คนอยู่แถวนี้ แต่เราหาไม่เจอ เดี๋ยวเราหิ้ว เรื่องสั่งก่อน โลกภาพถ่ายจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเติมให้ทัน คือเขาช่วยทัน เขาช่วยคนในโลกภาพถ่ายทันนะคน ตอนนี้ก็ ไล่ล่าต่อ เวลาจะได้ผู้อย่างเลย ทำไมรัวๆเลยอ่ะ ตีดักไม้หนึ่งแต่มันไม่พับ เงินตี ตีดักไม้อีกแล้ว แต่คือมันไม่พับไม้ด้วยอ่ะแล้วคือเราก็ตีดักไม้อยู่นั่นแหละ วนกลับมานานมากไว้ตีสักทีเถอะ จริง ขอตีหน่อยไม่โดนเลย คือเราตีดักไม้ทุกคนแต่ว่ามันไม่เล่นไม้เลย นี่เราก็ไล่ตามหา เนี่ยอีกแล้ว มาก็ช่วยใช้ให้ฉันหน่อยฉันจะได้ตีเธอโดน นี่เห็นไหมทุกคนมันไม่ใช้ไม้อีกแล้วแล้วคือเราก็ตีดักไม้เราเสียเวลาเยอะมาก แต่วันนี้คือมันได้นกแล้วแน่ๆ นั่นไงผมว่านะ เราบิงมานะก็เนี่ยโดนเป็นไงพลัง Joseph ปาฏิหาริย์ก็อย่างนี้แหละ ตีอย่างนี้ไม่โดนเลยงงมาก จับตัวแรกก่อน เหมือนหูจะขึ้นนะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เจอแล้ว มีไงเราเตรียมหยอดก่อน อุ๊ยเธอช่วยกัน นางหมอนี่แอบแซบเก่งมากคน ตามรักกันดีเวอร์ พับมาด้วย นางหมอนี่ฉันหมั่นไส้หมอมากจริงๆว่าจะเล่นตาไหนคือเจอแต่หมอ โกงนะโกงนะดีหมอเนี่ยเห็นคนเล่นกันเยอะมากเลยนะทุกคนก็คือเล่นก็คือแบบกวนตีนมากจริง ไปถ่ายรูปนะเพื่อไม่ให้มันปั่นเสร็จเร็วแคป แล้วก็ตามไล่อีไลกันต่อ เนี่ยตัวนี้จูดีนะ อาจจะไม่ได้จูดีก็ได้อาจจะเป็นแค่ฉันเด๋อเอง นางไม่มดสาวนี่ก็ เขาเดินไปเราแดงตามไล่ วนๆจากวนๆไม่โดน เนี่ยอย่างเงี้ยไม่โดน อย่างอีนางสาบนี่คือแบบเดี๋ยวต้องเจอดีนะจริง คือแบบสารแหน่เก่งมากอีนกก็คือหัวไปจ้ะ ดูดิเธอเราวนกับนางนานมากนางได้นกมา2ตัวแล้วอะ พังไม้ก็ Joseph เป็นตัวที่พังไม้เร็วมากเลยนะเอาดาบจ้วงทีหนึ่งก็คือไม้คือพังเลย อีนางเนี้ยเอ้ยแวะตีสักทีหนึ่ง เราจะมาตามผิดคนเลยกลับไปเอาอีไลต่อกัน มาผิดทางหลงนะหนึ่งแล้วเท้ามันอยู่นู่นลูก ทำไมมันเดินไวจังอะหรือว่าเราเดินช้า รู้สึกว่ามันเดินไวมากเลยนะคือมันตามเราไม่ทันเลย ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว บิงไม่โดน โอ้โหมันจุดเครื่องเลยอะแพ้แน่ตาเนี้ยจริงเสียเวลากับอีไลนานมากนะ ตอนนี้เราก็หา skill เป็นใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยเสียดาย ดูสปินไหมเร็วเกินไปนะแก เร็วมาก โดด เนี่ยตัวนี้ก็สูงดีนะทุกคน แต่ว่าเรา น่าไม่เห็น โดดสักที Joseph ปาฏิหาริย์ไง พลังนี้มันศักดิ์สิทธิ์ทุกคนไม่ใช่อย่าลบหลู่ เหมือนจะยังดีแต่เนาะแต่เหมือนว่ามันจะมาช่วยกัน ตอนนี้แม่มดสาวมันมีสาบใหญ่นะทุกคนเราก็กลัวมันจะสาบแล้วมันจะช่วยกันมากเลยเรา บอกมาตีหยอกๆก่อนแม่มดสาวโดนเอาสาบไม่ทันจะดีงามมากโดนไปล้มตายกันหมด เหมือนพูดอย่างรู้คือกดขอบคุณนี่นะ แรงมาก ขอบคุณคือคำด่านะทุกคน บางทีก็ไม่ได้ขอบคุณจากใจจริงๆเลย ไปนั่งจ้ะกวนดีนะอีหมอเนี่ยไปพักก่อนไป อีแม่มดสาวนี่คนไปพักจ้ะ เยสนะเฉย อันนี้ก็ชนะแบบงงๆนะทุกคนอยู่ดีก็เข้ามาตายกันเฉยเลยต้องเป็นเพราะพลัง Joseph ปาฏิหาริย์แน่ๆชอบกันไหมเอ่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ Thanks for watching จ้า